ดูผู้ชายคนนี้ที่ปีนขึ้นเพื่ออยากดัง เสากลองฟ้าผ่าสูงหลายหมื่นเมตร ขณะเขากำลังยืนกล่าวสวัสดี กลับโดนเพื่อนผลักตกลงไปเข็มขัดนิรภัยก็หักด้วยแรงเฉื่อย ชายคนนั้นตกลงมาด้วยความเร็วสูงในช่วงเวลาชีวิตเขา เขารีบกางร่มออกผู้ชายแค่เพลิดเพลินไปกับความตื่นเต้นแต่ไม่คิดว่าอันตรายกำลังใกล้เข้ามา ขณะที่เขากำลังจะลงจอดจู่ๆประตูใหญ่ก็เปิดออก ชายคนนั้นเก็บร่มและรีบเข้าไปข้างในทุกคนล้วน เนื่องจากแขกไม่ได้รับเชิญแต่มาถึงจนทำให้ไข้ขึ้นบรรยากาศชั่วคราว เงียบกริบจนถึงตอนนาฬิกาปลุกทุกคน
众人才回过神来。
มันบุกเข้ามาถึงที่แล้วพวกแกยังจะนิ่งอยู่อีก เขามาที่นี่เพื่อค้าขาย ความหมายของคือไปเทวายเพื่อเชิญดื่ม ทำไมแกโง่ไม่ยิงโง่จนนิ้วขาด เปลืองข้าวที่เลี้ยงมาก ปรากฏว่าที่นี่เป็นสถานที่ทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมาย เขาบอกว่ามาซื้อยา เขาถามว่าของอยู่ที่ไหน มีแต่ชายคนนี้เท่านั้นที่รู้ พูดตะกุกตะกักว่าสินค้ายังอยู่ระหว่างทาง ในเวลานี้มีคนมาเคาะประตูปรากฏว่าคนธุรกรรมของจริงมาถึงแล้ว พูดกี่ครั้งแล้ว ตรงเวลา ตรงเวลา เข้าใจไหม เช่นนั้นชายคนนั้นก็เอาชนะทุกคนและเข้าสู่ธุรกรรม แต่จู่ๆการทำธุรกรรมเกิดขึ้นอย่างไม่เอื้ออำนวย และมีข้อพิพาทระหว่างทั้งสองฝ่าย มีคนใต้บังคับบัญชาอยู่ที่นี่ฉันกลัวเธอ ฉันมีพวงปืนอยู่ที่นี่ด้วยฉันกลัวเธอ แกรู้หรือเปล่าว่าทุกวันฉันฆ่าไปกี่คน แกรู้ไหมว่าฉันฆ่ากี่คนในแต่ละวัน ฉันรับประกันว่านายจะออกจากประตูนี้ไม่ได้ คำนี้น่าจะให้เป็นคนพูด แกหุบปาก แกหุบปากแกไว้ หัวหน้าฉันบอกให้แกหุบปาก เผชิญสถานการณ์ตึงเครียดเช่นนี้ชายผู้กล้าจึงลุกขึ้นยืน มันเป็นแค่การทำธุรกรรมใช่ไหม มันไม่เสร็จสักทีหรอกถ้าคุณเอสิ่งนี้แล้วเปลี่ยนสิ่งนั้น คุณสองคนฟังฉัน 1 2 3 เปิดกระเป๋าออก ธุรกรรมเสร็จสมบูรณ์ทุกคนกลับบ้าน หยุดมัน นี่คือการตัดภาพยนตร์ที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งครั้งหนึ่งเคยรวมอยู่ในตำราเรียน ตำรวจทั่วสองฝั่งไล่ล่ากันบนตึกสูงหลายร้อยเมตร เห็นคนร้ายกำลังจะหนี ตำรวจอาหลง เสี่ยวเฟิง และต้าฉูเริ่มแยกการทำงานหลังจากปีนขึ้นไปที่ขอบด้านนอกของอาคาร อาหลงกับเสี่ยวเฟิงเผชิญหน้ากับอาชญากรอยู่ในมือทั้งสองฝ่าย พวกมันทั้งหมดมีปืนแต่อาหลงลังเล เพราะเขาต้องการจับพวกมันเป็นๆ เปิดฉากยิงแต่อาชญากรคงไม่คิดมากขนาดนั้น วางปืนลงวางปืนลง อาชญากรคนหนึ่งฉวยโอกาสหนีอีกคนถูกหยุด อาหลงกับเสี่ยวเฟิงไล่ตามคนร้ายที่เพิ่งหนีไปทันที แต่บังเอิญขณะหลบกระสุนของอาชญากรมีบางอย่างเกิดขึ้น ถ้าตกจากที่สูงหลายร้อยเมตรโอกาสรอดเป็นศูนย์แน่นอน เสี่ยวเฟิงพยายามจับมืออาหลงไว้ณเวลานี้ อาชญากรที่โดนช่วยไว้ก็พบช่องทางหลบหนีจึงตัดสินใจเหยียบมัน อาหลงไปที่ฝั่งตรงข้ามหลังจากคนร้ายหนีไป ต้าฉูก็ไล่ตามไปวิ่งไปช่วยเสี่ยวเฟิงช่วยอาหลง ทันที แต่ไม่เคยคิดว่าอาชญากรทั้งสองคนเพราะหาทางออกไม่ได้จึงหันกลับมา อาหลงกับคำว่ากัปตันสั่งให้ต้าฉูหยุดพวกเขา แต่ไม่คาดคิดว่าช่วงโต้เถียงคำใหญ่ๆ คงไม่ระวังลื่นล้ม เหตุการณ์นี้ทำเอาทั้งสองคนตะลึงงันและคนร้ายก็ปลื้มใจอย่างยิ่ง เซียวเฟิง ปล่อยมือ ปล่อยให้พวกเขามา พวกมันใกล้เข้ามาแล้วเซียวเฟิง ปล่อยมือเร็ว ฉันกำลังช่วยคุณไง ปล่อยมือ ปล่อยมือเถอะนะ